ครับเรามาเรียนรู้ชุดที่หนึ่งทับหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันอ่านตามเหล่าซื้อนะครับตามเสียงของเหล่าซื้อพวกนี้คือทับศัพท์ภาษาไทยนะครับเอาไว้อ้างอิงอย่างเดียวเพราะว่าเสียงบางตัวมันไม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ จาง ต้า จง ชื่อไทกัวอย่างตัวนี้นะครับกัวมันต้องจบท้ายคำว่าโอกัว เหริน หวังเหมยเหมยเนี่ยเสียงสามกับเสียงสามติดกันฉะนั้นตัวนี้ต้องอ่านเป็นเหมย เหมย ชื่อ อิงกัวเหรินตัวนี้เช่นเดียวกันจบด้วยสระโอกัว กัว เหริน เอาใหม่นะครับ จางต้าจง 是泰国人王美美是英国人นะครับ เสร็จแล้วหน้าต่อไปคือเอ่อคิดซะว่าเป็นข้อมูลเสริมของ ของชุดนี้นะครับ เราซึ่งก็อ่านให้ฟังก่อนนะครับ หน้าต่อไป ก็คือชุด ประโยคนะฮะประโยคเสริมของ ชุดที่หนึ่งทับหนึ่งนะครับ อ่านตามหลักสูตรนะครับ 蔡永书是中国人อีกทีนะครับ 蔡永书是中国人李老师อ่ะเห็นไหมเสียงสามเสียงสามก็เลยเปลี่ยนเป็นหลี หลี老师是台湾人นะครับ อ่านให้คล่องนะครับอ่านให้คล่องเสร็จแล้วค่อยเข้าสู่ตอนต่อไปนะครับ